ยอมเป็นขี้ข้าไทยดีกว่านะคะ พี่สาวคนนี้ได้บอกแล้วแหละนะคะ ก็มีทั้งบ้านมีทั้งรถ และมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะไมซุงค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะน้องหอมเองก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ มาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ชมกันอีกแล้วค่ะนะคะ วันนี้น้องหอมนะคะได้ไปเจอคลิปนะคะของสาวกัมพูชานะคะที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็แกเธอก็ได้โพสต์เรื่องราวต่างๆ นานาเรื่องของเรื่องราวดีๆ ที่อยู่ในเมืองไทยนะคะ ก็โพสต์ออกสื่อในต่างๆ นานานะคะ และก็มีชาวกัมพูชาหรือว่าชาวเขมรนะคะ ได้มาคอมเมนต์เธอนะคะ แล้วบอกว่าไปอยู่เมืองไทยไปเป็นขี้ข้าไทยแล้วได้อะไรขึ้นมานะคะคำตอบนี้แหละจึงทำให้เธอออกมาพูดนะคะ ออกมาทำคลิปยาวแล้วก็ตอบกับ คนทางฝั่งบ้านเดียวกันเลยนะคะ ทางฝั่งบ้านกัมพูชาเลยนะคะ เธอก็บอกเลยว่าเธอยอมเป็นขี้ข้าคนไทยนะคะ เพราะเนื่องจากอยู่ในเมืองไทย เมืองไทยมีการมีงานให้ทำแล้วก็เธอรักประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยอมเป็นขี้ข้าเอ่อยอมเป็นขี้ข้าไทยนะคะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรจะว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เธอก็เลยทำคลิปออกมาจนแบบว่า เออน้องหอมเชื่อว่าถ้าคนไทยได้ฟังนะคะคนไทยนะคะน่าจะปลื้มใจกับสาวกัมพูชาคนนี้อย่างแน่นอนนะคะ เธอพูดได้เต็มปากเลยว่าเธอยอมเป็นขี้ข้าไทย เพราะคนเพราะอยู่ในเมืองไทยมีทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่เธอต้องการนะคะ เธอก็เลยเลือกที่จะอยู่เมืองไทยทำงานเมืองไทยนะคะ ไม่อยากกลับบ้าน แล้วเธอก็ได้บอกนะคะว่าทางบ้านของเธอมีให้แบบนี้หรือเปล่า และคนที่เข้ามาถามนะคะ มีในสิ่งที่เธอมีในวันนี้หรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าคลิปที่เธอทำตอบชาวเขมรด้วยกันนะคะ ชาวกัมพูชาด้วยกันนั้นบอกเลยว่าพี่ๆคนไทยได้ฟังนี่คือบอกเลยปลื้มใจกับสาวกัมพูชาท่านนี้อย่างแน่นอนนะคะ และเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ อยากจะพาพี่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาความคิดเห็นนะคะ หลังจากชมคลิปนี้พร้อมๆกันนั่นเองค่ะ ตอนนี้เพื่อที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาตอบคอมเมนต์คนบ้านเดียวกันกับหนูเนาะที่เขาบอกว่ามึงเป็นหมารับใช้คนไทยเหรอ เป็นขี้ข้าอย่างนี้อย่างนี้ดูถูกสารพัด เดี๋ยวมาตอบให้นะคะ จะได้ไม่หายข้องใจ ใช่ค่ะ ฉันเป็นขี้ข้าคนไทย แล้วจะถามว่าเป็นขี้ข้าคนไทยมีอะไรดี เดี๋ยวจะตอบให้นะ หนึ่ง มีรถเก๋งหนึ่งคัน อาร์ตีตัวท็อป อืม หนึ่งคันค่ะ เป็นของตัวเอง แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์สกูปปี้รุ่นใหม่ เป็นของตัวเอง มีบ้านอยู่เดือนละสี่พันห้า ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะคะ อืม มีที่นอนนุ่มๆ ลูกหนึ่งแล้วก็ มีโรงเรียนให้ลูก อยู่ ให้ลูกเรียน โรงเรียนมีข้าวกินด้วยนะคะกลางวัน มีแอร์ให้ลูกอยู่ที่โรงเรียนบางวันอากาศร้อนครูเขาก็เปิดแอร์ให้ อากาศเย็นครูก็เปิดพัดลมให้ อืม มีสวัสดิการคืนเงินของนักเรียนด้วยช่วยการอุปกรณ์ทางการเรียน บ้านเราอะมียัง บ้านเรามียัง ถามอะไรอีกไหม บ้านเรามียัง เป็นขี้ข้าเมืองไทยแบบนี้แหละอยู่ดีกินดีลูกเรียนดี เวลาอยู่บ้านคนอื่นน่ะรู้จักสำนึกบุญคุณด้วยค่ะ ชีวิตจะได้เจริญ เนาะอยู่เมืองไทยทำมาหากินอยู่เมืองไทยจนรวยแล้ว บางคนอะ ยังไม่สำนึกบุญคุณเขาเลยเดี๋ยวก็เจ๊งหรอก คนอย่างฉันนะสำนึกบุญคุณแผ่นดินที่เขาไทยทำอาหารกินให้อยู่อาศัยชีวิตฉันถึงเจริญ ฉันไม่เคยเบียดเบียนใคร ฉันใช้ชีวิตแบบมีความสุข มีกินมีงานทำ มีรถขับ แล้วคนที่ดูถูกฉันนั้นมีอะไรบ้างคะ มองนานะมองนาด้วยนะคะนี่แหละขี้ข้าคนไทยมีอะไรบ้าง สวัสดิการครบ มีรถเป็นของตัวเอง ลูกเรียนโรงเรียนวันละกี่ชั่วโมงรู้ไหมนับไปค่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงกว่า ไม่ได้เรียนวันละสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมง ลูกเรียนโรงเรียนบางวันก็เปิดแอร์ถ้าร้อน ถ้าหนาวก็เปิดพัดลมมีข้าวกลางวันให้กิน นั่นแหละเมืองไทยค่ะ งั้นอย่าหัดดูถูกคนอื่นเขาไม่มองไปตัวเองว่าตัวเองเป็นแบบไหนถ้าว่างมากนะหัดทำงานเก็บเงินส่งลูกเรียนค่ะ อย่าให้ลูกโง่ เนาะ แล้วสอนลูกสอนหลานด้วยนะอย่าหัดไปเนรคุณ คนอื่นเขา เหมือนมาทำมาหากินในประเทศไทยเนี่ยอย่าเนรคุณเขานะ เห็นเขาใจดีหน่อยเอาใหญ่เลยนะคะ ฝากถึงอีพวกคอมเมนต์บ้านฉันว่า เวลาคอมเมนต์แล้วฉันตอบคอมเมนต์กรุณาตอบด้วยนะคะ ไม่ใช่ดีแต่ปาก เนาะนั่นแหละรู้รู้หรือยังคะว่าเป็นขี้ข้าคนไทยมีอะไรบ้าง หันกลับไปมองตัวเองนะ ว่าเป็นขี้ข้าบ้านตัวเองมีอะไรบ้าง ไม่ได้ดูถูกอันนี้เขาเริ่มก่อนนะถ้าเขาไม่เริ่มก่อนนี่ก็ไม่ออกมาพูดหรอก เขาหาคอดีจะเป็นขี้ข้าคนไทยมีอะไรบ้างอธิบายบอกแล้วนะว่ามีอะไรบ้าง เข้าใจนะคะ แล้วก็ฝากพวกที่แบบเกลียดประเทศไทยแต่ยังใช้ภาษาไทยสื่อสารนะ เขาเรียกว่าอะไรคะ เกลียดประเทศเขาแต่เสือกใช้ภาษาเขา อย่า อย่าสมองหมาปัญญาควายกันนักนะคะ หรืออย่าให้ควายจูงก็แล้วแต่ค่ะสำหรับฉันไม่ค่ะ พอดีอยู่เมืองไทยแล้วฉลาดขึ้นเยอะ เนาะ งั้นก็อย่ามาด่าฉัน แต่อีพวกที่ว่ามึงอย่ากลับเขมรนะอย่างงี้อย่างงู้นมึงอยู่เมืองไทยไปนะจะตอบตรงนี้เลยนะกูไม่กลับกูอยู่เมืองไทยกูสุขสบายลูกกูมีกินมีใช้ลูกกูมีโรงเรียนดีๆกูจะกลับไปทำไม หืม กูจะกลับไปทำไมคะ ในเมื่อในเมืองเมืองไทยเขาใจดีกับกูเพราะกูสำนึกบุญคุณเขา กูไม่เหมือนมึง ไม่ต้องห่วงกูไม่กลับ ไม่กลับหรอก กลับไปกูไม่รู้ทำอะไรกิน ไม่มีงานทำ เนาะ กลับไปลูกกูกินอะไรกินเกลือเหรอ <laughs> มึงเอาสูตรไหนมาคิดว่ากูอยากกลับบ้านล่ะ กูไม่กลับ มึงเข้าใจไหมกูไม่กลับ
เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ทุกคนหลังจากได้ชมคลิปนี้เสร็จไปแล้วนะคะพี่ๆทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็คอมเมนต์เข้ามานะคะทักทายในใต้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะก็หลังหลังจากดูคลิปนะคะน้องหอมเองก็ขอนะคะความคิดเห็นส่วนตัวในคลิปนี้นะคะน้องหอมขอบอกเลยว่า คลิปนี้นะคะสาวกัมพูชาท่านนี้นะคะได้พูดได้อย่างตรงมากๆแล้วก็จริงเลยนะคะเพราะว่าเราอยู่ประเทศบ้านของเราอยู่บ้านของเรานะคะเราไม่มีการไม่มีงานทำนะคะเราจึงยอมไปทำงานในเมืองไทยนะคะหรือว่าหรือที่บางคนเรียกว่าขี้ข้านั่นแหละคือจริงๆเขาไม่ได้ใช้หรือไม่ได้บังคับเรานะคะแต่เรายอมไปทำงานในเมืองไทยเองนะคะเพราะว่าเนื่องจากอยู่บ้านของเราเราไม่มีการมีงานทำนะคะจึงออกไปทำงานประเทศเพื่อนบ้านนะคะหรือเรียกว่าประเทศไทยนั่นเองนะคะพอได้ไปทำงานในประเทศไทยนะคะก็มีอะไรดีขึ้นมานะคะอย่างที่สาวคนนี้ได้บอกแล้วแหละนะคะก็มีทั้งบ้านมีทั้งรถและมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการนะคะตอนที่อยู่ที่บ้านของตัวเองไม่มีนะคะแต่ว่ามาอยู่ทางฝั่งไทยมีให้เธอทุกอย่างเลยนะคะเธอก็ตอบได้อย่างเต็มปากเลยว่ายอมเป็นขี้ข้าไทยดีกว่านะคะก็ยอมยอมเป็นขี้ข้าไทยเอ่อเอ่ออะไรอะยอมเป็นขี้ข้าไทยแบบพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเลยนั่นแหละนะคะแต่ก่อนนะคะน้องหอมเองก็เคยเจอนะคะคนในบ้านเดียวกันนี่แหละนะคะจึงถามน้องหอมเข้ามาว่าทำไมน้องหอมเป็นคนเอ่อคนไทยคนไตเนาะคนไตหรือว่าคนไทยจะเรียกว่าคนไทยใหญ่นั่นเองนะคะทำไมทำไมถึงไม่พูดภาษาบ้านเรานะคะและทำไมถึงพูดแต่ภาษาไทยนะคะก็เอ่อในคอมเมนต์นี้น้องหอมก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะเพราะว่าทำไมถึงทำคลิปนะคะทำคลิปพูดแต่ภาษาไทยนะคะหลายๆคนก็เลยคิดว่าน้องหอมเป็นคนไทยเลยแต่จริงๆไม่ใช่น้องหอมเป็นคนไตนะคะที่คนไทยเรียกว่าคนไทยใหญ่นั่นเองนะคะก็ทำไมถึงพูดภาษาไทยเป็นหลักเพราะว่าน้องหอมนะคะผู้ติดตามของน้องหอมส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวไทยนะคะเพราะเหตุนี้จึงต้องทำคลิปเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็เชื่อว่าภาษาไทยนะคะคนต่างประเทศและคนในเมืองไทยและคนไทยคนทางฝั่งบ้านเราก็ฟังออกนะคะภาษาไทยนะคะถ้าน้องหอมพูดแต่ภาษาบ้านตัวเองนะคะก็จะมีแต่คนบ้านเราเท่านั้นเองที่ฟังเข้าใจนะคะคนต่างประเทศคนประเทศเพื่อนบ้านคือจะไม่มีใครฟังออกเลยแม้แต่คนไทยก็จะฟังไม่ออกเลยนะคะที่สาเหตุทำคลิปพูดแต่ภาษาไทยเพราะผู้ติดตามมีแต่คนไทยเป็นหลักนั่นเองนะคะและน้องหอมก็ยอมรับอย่างเต็มปากเลยนะคะเพราะพูดภาษาไทยนี่แหละจึงทำให้น้องหอมมีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะเพราะผู้ที่สนับสนุนน้องหอมนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวไทยนะคะที่คอยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้น้องหอมเสมอมานะคะจนทำให้น้องหอมมีเงินเดือนนะคะมีเงินกินเงินใช้ของช่องทางนี้นะคะให้ได้มีกินมีใช้ทุกวันนะคะเพราะเอ่อเพราะว่าน้องหอมพูดภาษาไทยนี่แหละนะคะจึงทำให้มีกินมีใช้นั่นเองนะคะและในคลิปนี้นะคะแล้วทุกคนนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะอย่างเช่นสาวกัมพูชาท่านนี้นะคะเธอก็ไม่สนใจคนในบ้านเดียวกันเลยว่าใครจะว่าจะดูถูกอะไรเพราะว่าเขาได้มีกินมีใช้ก็เพราะประเทศไทยจริงๆและส่วนน้องหอมเองก็ไม่ไม่สนใจเหมือนกันว่าใครจะมาว่าอะไรให้นะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่แต่น้องหอมก็จะพูดภาษาไทยเป็นหลักเพราะว่าภาษาไทยนี่แหละทำให้น้องหอมมีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้เช่นกันนั่นเองค่ะนะคะก็ประมาณนี้แหละนะคะเพื่อนๆพี่ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปกันนะคะและสำหรับคลิปนี้น้องหอมเองขอฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้และอย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องหอมแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย